ก่อนหน้านี้จริงๆมีกระแสข่าวออกมาแล้วค่ะว่ามีนักโทษคนดังพยายามที่จะแหกคุกนะคะ ซึ่งเขาก็ว่ากันว่าคนนี้เนี่ยเป็นขาใหญ่ในคุกเลยนะคะ ตอนหลังก็ไปสืบทราบค่ะว่าน่าจะเป็นคุณบรรยินเนี่ยแหละนะคะ ที่เป็นนักโทษที่เป็นกระแสออกมาก่อนหน้านี้ ถ้าหากว่าเราย้อนไปดูนะคะคดีของพันตำรวจโทบรรยินค่ะ มีทั้งคดีอาญานะคะ แล้วก็คดีแพ่งค่ะซึ่งประวัติของคุณบรรยินนะคะ ตอนนั้นเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่เป็นจำเลยคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นเสี่ยชูวงศ์นักธุรกิจรับเหมานับ 300 ล้านบาทนะคะ ศาลชั้นต้นได้พิพากษาให้ลงโทษจำคุกพันตำรวจโทบรรยินกับพวกรวม 3 คนคนละ 8 ปี รวมทั้งอีกคดีหนึ่งที่ก็สืบเนื่องกันมาจากเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยนะคะ ก็คือคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนค่ะ ซึ่งศาลเนี่ยก็จะนัดตรวจหลักฐานในวันที่ 22 และ 25 มิถุนายนนี้นะคะ หลังจากมีกระแสข่าวค่ะ ก็มีข่าวออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะ บอกว่าพันตำรวจโทบรรยินเกิดอาการเครียดหนัก ในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นของวันที่ 12 มิถุนายนย้อนกลับไปเนี่ยนะคะตอนนั้นพันตำรวจโทบรรยินคิดจะฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยไปพบตัวก่อนแล้วก็เลยช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ ซึ่งเรื่องดังกล่าวออกมาจากที่เจ้าหน้าที่กองปราบมาเปิดเผยนะคะ ถึงแผนการแหกคุกของพันตำรวจโทบรรยินค่ะ ที่ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่ามีการช่วยเหลือผู้ต้องหานะคะ เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยสืบทราบว่าพันตำรวจโทบรรยินได้ให้พรรคพวกที่อยู่นอกเรือนจำให้การช่วยผู้ต้องหารายหนึ่งในคดีอื่น ซึ่งก็ได้รู้จักกันกับพันตำรวจโทบรรยินขณะที่อยู่ในคุกด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการบงการให้จำเลยคนนี้เนี่ย ไปวางแผนอุ้มภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำซึ่งระดับราชการสูงอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางแลกเปลี่ยนกันกับการที่จะให้พันตำรวจโทบรรยินเนี่ยได้ออกจากคุกนะคะ ก็เป็นการวางแผนกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พันตำรวจโทบรรยินได้ขอสิทธิพิเศษต่างๆ อย่างเช่นนะคะ ขอให้ทางเรือนจำย้ายตัวเองไปอยู่ในแดนที่มีความสะดวกสบายมากกว่านี้ ซึ่งมีอีกนะคะ อย่างเช่นเรื่องของกรณีที่ญาติมาเยี่ยมเนี่ยก็ขอทางเรือนจำไปว่าไม่ให้มีการบันทึกเสียง แต่ว่าทางผู้บัญชาการเรือนจำก็ไม่ยินยอม เนื่องจากว่าผิดหลักเกณฑ์แล้วก็ระเบียบของกรมราชทัณฑ์ทำให้พันตำรวจโทบรรยินโกรธค่ะ แล้วก็ข่มขู่ผู้บัญชาการเรือนจำให้ปล่อยตัวเองออกจากเรือนจำถ้าหากว่าไม่ทำตามที่ขอเนี่ยจะอุ้มภรรยานะคะ รายงานข่าวจากกรมราชทัณฑ์ก็ระบุด้วยค่ะบอกว่า ถ้าแผนการอุ้มภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำไม่สำเร็จเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะว่าอาจจะมีการชิงตัวของพันตำรวจโทบรรยินระหว่างที่จะนำตัวไปขึ้นศาลในวันที่ 22 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ นอกจากนี้ตำรวจเขาก็ไปสืบทราบด้วยนะคะว่าพันตำรวจโทบรรยินให้ลูกน้องเนี่ยไปประสานกับอดีตสสรายหนึ่งในพื้นที่นครสวรรค์เพื่อจะขอความช่วยเหลือแต่ว่าก็ถูกปฏิเสธค่ะ ตำรวจกองปราบก็ได้ติดตามตัวจำเลยที่ได้รับการประกันตัวไว้นะคะและจับกุมตัวไว้จากการสอบปากคำจำเลยก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับพันตำรวจโทบรรยินจริงราชทัณฑ์จึงได้ย้ายพันตำรวจโทบรรยินไปฝากขังที่เรือนจำกลางบางขวางทำให้พันตำรวจโทบรรยินเกิดอาการเครียดหนักในช่วงเวลา 6 โมงเย็นของวันที่ 12 มิถุนายน ซึ่งพันตำรวจโทบรรยินก็คิดที่จะฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สำเร็จเพราะว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไปบังเอิญเจอนะคะแล้วก็ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันค่ะคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ